สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาทำเมนูผัดดอกปอเทืองใส่เต้าเจี้ยว ซึ่งเป็นเมนูง่ายๆนะคะ เผื่อว่าเพื่อนๆจะเอาไปทำทานกันที่บ้านนะคะ สำหรับปอเทืองนะคะ นอกจากที่เราจะปลูกเพื่อปรับปรุงดินแล้วนะคะ ดอกยอดอ่อนแล้วก็รวมถึงใบอ่อนนะคะ เขาก็สามารถทานได้นะคะ ซึ่ง เขาก็มีคุณค่าทางอาหารนะคะ เพราะว่าเขาก็เป็นพืชตระกูลถั่วเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอการช่วยรักษาการอักเสบของลำไส้และลำคอนะคะ ช่วยขับเสมหะนะคะ ช่วยขับลมนะคะ แล้วก็ยังช่วยเจริญอาหารได้อีกด้วยนะคะสำหรับเมนูวันนี้นะคะ เราก็เป็นเมนูผัดเต้าเจี้ยวนะคะ ส่วนผสมนะคะก็จะมีพริกไทย มีเต้าเจี้ยว มีน้ำมันหอยนะคะ แล้วก็น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ ก่อนอื่นเราก็ เจียวกระเทียมนะคะ ให้เหลืองพอประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ ใส่ปอเทืองลงไปนะคะ ตามด้วยเครื่องปรุงที่เราผสมไว้แล้วนะคะ เราจะเทราดเครื่องปรุง ลงบนขอบกระทะที่กำลังร้อนๆนะคะ เพราะจะช่วยเพิ่มความหอมนะคะ เราจะผัดไฟแรงประมาณ สองสามรอบนะคะ แล้วเราก็ตักเสิร์ฟขึ้นแบบนี้นะคะ ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดอกปอเทืองผัดเต้าเจี้ยวนะคะ วันนี้เราจะทานกับน้ำพริกกะปิปลาทูทอด ซึ่งบอกเลยนะคะว่าอร่อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยววันหลังจะทำเมนูอื่นมาฝากกันนะคะ